ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในการผ่าตัดไม่ว่าอวัยวะใด ทิศทางเนี่ยไปในลักษณะของการทำแผลเล็ก ในทุกอย่างเลยนะคะ จะเอานิ่วไตออกก็แผลเล็ก จะผ่าท้องก็แผลเล็ก หรือแม้แต่ว่าตำแหน่งของมดลูกก็เป็นแผลเล็กหมด แล้วตาที่เล็กอยู่แล้วอ่ะ จะแผลเล็กได้หรือเปล่า เราลองมาฟังกันนะคะ ในการรักษาสายตาเราก็มุ่งหวังไปในลักษณะของแผลเล็กเหมือนอวัยวะอื่นๆเหมือนกันค่ะ จากเดิมที่เลสิกมีขนาดแผลถึง 21 มิลลิเมตร นักวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่ เราจะเอาแผลเล็กแค่ 2 มิลลิเมตร ลดลง 10 เท่าเลย ทำยังไง ก็ต้องมาดูว่าอะไรที่จะเป็นตัวที่สามารถช่วยทำให้การทำงานบนกระจกตาที่เป็น พื้นที่ปิดนะคะ closed space เนี่ย แล้วขณะเดียวกันจะทำให้แผลเล็กได้ มีวิธีเดียวเท่านั้น คือต้องใช้เลเซอร์ที่มีโอกาสที่จะสัมผัสเข้าไปยังผิวกระจกตาด้านในได้ จึงมีคนนึกถึงว่ามีเลเซอร์ชนิดหนึ่งที่อ่อนโยน แล้วก็เข้าไปในกระจกตาที่ใสได้ นั่นคือ femtosecond laser ใช้ femtosecond laser เจียระไนกลางกระจกตาให้เป็นรูปร่างเหมือนขนมแพนเค้ก ในที่นี้ตรงกลางจะมีความหนาและขอบจะมีความบาง ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า lenticule lenticule จะเป็นสิ่งที่กำหนดค่าสายตา ถ้า lenticule หนาค่าสายตาก็เยอะ ถ้า lenticule บางค่าสายตาก็น้อย จากนั้นใช้ femtosecond laser เหมือนกันนี่แหละค่ะ เปิดแผลเล็กๆแค่ 2 มิลลิเมตร แล้วเราเนี่ยใช้มือหมอนะคะเซาะแผลนั้นและค่อยๆคีบ lenticule นี้ออกมา นี่คือการรักษาที่เรียกว่า Relex SMILE Relex SMILE เป็นการใช้เลเซอร์ชนิดเดียว เรียกว่า femtosecond laser เจียระไนสร้าง lenticule และดึง lenticule ออกมาจากแผลเล็กๆนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือการรักษาสายตาที่ advanced หรือว่านำสมัยล้ำสมัยในปัจจุบันถัดมาจากเลสิกนั่นเอง เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้ร้อนๆเกี่ยวกับการรักษาสายตา อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไว้ไม่ให้พลาดเลยนะคะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ